เดี๋ยวน้องเอน้องมิ้นปันกันอีละปันกันเด้อ ไม่ลายนะ
ของเล่นคนละอัน
อืมพอพริกแล้ว อืม ก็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 
เฮ้ย
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและกะต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้กะสบายดียามเช้าๆพี่น้องอากาศกะหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยแถวบ้านเสาค่ำสองสามมื้อแล้วพี่น้องหนาวแห้งหั้นนะ ลมพร้อมมื้อนี้กะ มื้อนี้กะมาเฮิรน สาวแป๊บซี่พี่น้องเอ้ย พาอันมาโซนเพิ่นเฮ็ดบั้งข้าวหลามพี่น้องตอนนี้ก็เอาข้าวนึ่งไปแล้วเนาะพี่น้อง เอาข้าว มาโซนอันสาวแป๊บซี่เฮ็ดบั้งข้าวหลามพี่น้องเพราะว่าอันช่วงนี้ก็หนาวๆนะพี่น้องก็เลย บ่ได้ไปหน้าเนาะพี่น้อง ก็สิอัน พากันเฮ็ดบั้งข้าวหลามเฝ้าแต่ไฟอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยหนาวแห้งหนาวอหลี ก็สิพากัน ไปเฮ็ดบั้งข้าวหลามก่อนพี่น้องบัดนี้เออเฮาเอามาแล้ว
ใต้นะเอ้า อย่างนั้นเนาะ
เออ <laughs> เด็กกระต่ายก็เอามาแล้วหน้าข้าวนะเฮานึ่งนะ หรือว่าแนวเลยเพราะเฮาว่าพ่อน่ะหลายอยู่
อืม
กับไม้นะพ่อพี่น้องข้าวเฮากะอันนี้น่ะนึ่งแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยยังแต่อัน
เด้พี่น้อง
เฮาสิเสิร์ฟน้ำตาลแล้วก็กะทิมะพร้าว เฮานึ่งก่อนเฮาจั่งสิเอาเสิร์ฟบั้งเนาะพี่น้องมันจั่ง อันนั้นไว้หั้นนะมันจั่งเผาหน่อยนึงเฮาก็สุกโลดหั้นนะพอดีเจน มันออกมาติดแล้วเฮาก็ เอาออกเลยหั้นนะเผาเอาเจมันตอนนี้ก็กำลังสิผ่ามะพร้าวพี่น้องเอ้ยเอาสองหน่วยมะพร้าวกะหน่วยนั้นยามมันบ่พอมะพร้าวมันบ่เยอะปานใดหั้นนะ แป๊บกำลังผ่าเนาะเดี๋ยวเราสิมาผ่านำเพิ่นก่อนหน่วยนี้ ล่มอหลีมื้อนี้กะ มาอัน มาเฮ็ดอยู่เฮือนสาวแป๊บมันบังลมได้หั้นนะ บ่อนอันบ่อนเผากะ ทางเฮือนเฮาลมซัดวงวง
เราก็ไปตั้งน้ำให้มันเลย
เห็นไหม เห็นไอ้ตันเราผ้าเอานะ ทั่วง่ายแต่เท่าใด โป๊กๆอ่ะ
เงาบ่อันนี้
น่ารักแต่พ่อนะ อืมเขาผ่าแบบนี้แล้วก็ จีเอาเนาะพี่น้อง จีกาบมัน บัด บัดเอากาบออกหมดเลยสิแป้มพะนะ น้อยปลาล้อมอยู่
มะพร้าวน้อย
มะพร้าวน้อยเนาะ โป๊กเลอะนี่นะ
มันดี
อืม
เอามาส่งเขา
อืม เดี๋ยวพี่น้องมะพร้าวก็เลาะเปิดออกเรียบร้อยแต่ว่าน้อยน้อยน้อยได้ มะพร้าวน้อย พันได้นี่ มะพร้าวนี่หน่วยห้าพัน
นี่
คันเยอะกว่านี้เสียซีแล้วเนาะ
เอามาเธอ
นี่
เฮ้ยชิดลงไป
แม่สาวแป๊บซี่กำลัง เคี่ยวมาอยู่
chứ lên mà đâu mà kỳ hơn hả đó.
เอานึ่งเราก็ได้นะครับ
นึ่งข้าวแล้วแล้วเราก็ผ่ามะพร้าวแล้วก็มาขูดพี่น้องบัดนี้ก็ ขูดมะพร้าวแล้วแล้วก็ สิปั้นเอาน้ำกะทิ เอาไปเสิร์ฟอันกับข้าวนึ่ง เราจังอันเอาไปเสิร์ฟอันบั้งข้าวหลาม น้องนิ่มมากินพี่เลิศนะ
ข้างนอก
เออเป็นตาแซ่บแท้
ก็เรานึ่ง
ขูดยากบ่แป๊บน้อยๆ
เนี่ย
อืม อืม
ว่าเฮ้ย
อืมขูดยากแต่เนาะ น้อยมันน้อยอะนะ นั่งตรงนี้ เอาตั้งแล้วมาซื้อเสียเนาะ มานั่งมัน ขูดยากพี่น้องเอ้ยน้อยมันน้อยน่ะนะแบบ เอาเอาเสื้อนี่หลุดพอดีเป๊ะเลย เสื้อกับกระต่ายเลย มาเยอะสุดๆง่ายเลย บัดนี้ก็สิปั้นน้ำกะทิแล้วบัดนี้พี่น้อง เออเอาส่ำนั้นพอแหละ น้ำก็เอาน้ำเย็นได้แท้เฮา <laughs> ถือมันนะแท้เฮาต้องได้ต้มน้ำก่อนเนาะมันจึงออกคักหั้นนะ น้ำอุ่น ตองเอาพี่น้องเอ้ยยันขี้เหงื่อมันลงหั้นนะยันขี้มะพร้าวนี่ลงพี่น้อง
ที่เขาโอ้โห
<laughs> น้ำก็จะใส่แล้วให้เฮาบ่ได้เอาน้ำนั่นเลยเด้อโหเอ้ย บ่เอาน้ำอุ่นนะให้เฮาเอาน้ำเย็นโลด
เออเอาน้ำเย็น
อืม
มันมีออกได้เอาน้ำเย็น
อืม
น้ำอุ่นโลกก่อน โลกแล้วก็น้ำเย็นจ้าข้างนอก
เพิ่นกำลังสิไปนาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยมาเยี่ยมเบิ่ง อย่าไปแล้วเหาะเจ้านะ เออ เสื้อกะทิแล้วก็เสื้อน้ำตาลพี่น้องบัดนี้ พอบ่อย่ามันหวานโพดเนาะ
อ่านบอลนี่
ขะล่นขะล่นให้มันเข้ากันบัดนี้กะ ของข้าวเย็นแล้วเนาะเฮานึ่งหึงเติบแล้วหั้นนะ น้ำตาลมันละบ่เยอะเปื่อยเลย
เป็นเรื่องเขาเลย
เสื้อน้ำตาลเสื้อกะทิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเสื้อกะทิมะพร้าวแล้วแล้ว ขะล่นให้มันเข้ากันหั้นนะ ดิ ข้าวก็สิเป็นสีน้ำตาลแบบนี้พี่น้องหวานอยู่เด้อ เอาหวานซ้ำนี้พอแล้วเนาะแป๊บ นะพี่น้อง หลายเติบเฮาแท้เฮาเฮ็ดกะ บัดนี้กะพูนสาวแป๊บกำลังไปตัดบังมัน จักสิได้จักบังหั้นนะ หืม เอาบั้งน้อยเอาแถวนี้อ่ะ อืม เดี๋ยวสิไปตัดอัน บั้งซอยสแป๊บก่อน กึดไว้ก่อนนี่ก็ยันขี้เหยอะเฮา มันล่มกระดอนะยันขี้เหยอะปิวเฮาเป็นแม่งนะไม้ก็นะข้างนั่นดาว ตัดเบิ่งตัวนี้แหละ ได้อยู่บางอันก็ได้ กำลังเฮ็ดบังพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรฮะ มีเอาบ่บังนะคือแตะแท้ ป้าสิบ่เฮ้ย เอ้อมันแตะหั่นนะที่เฮาก็ได้หลายอยู่เด้ อืม น้องนิ่มบ่บ่เล่นอีหล่าอย่ามันขี้ดินมันเฮา ยันขี้ดินเฮาเด้อ อย่ามันเฮาก็ตัดออกเกณฑ์ออกจักหน่อยหั้นนะแบบ ถือหน่อยนึงเดี๋ยวมันก็ ไปอันนี้สุ เบิ่งได้สี่บังผู้ใด มา เอาเข้าบ้างก่อนพี่น้องบัดนี้ นี่ ตัวนี้ไม่ได้เกตเลย <laughs> มันบอก
แป๊บแรก
น้องนิ้มก็เต็มบ้าง ได้ตามลงอีกได้ใช่ไหม มันจะลงค่ะ พ่ออยู่ดอกไม้อันไม้แถว อืมพ่อก็เป็นยากิน ตามไปก่อน ตามลงเด้อน้องนิ้ม น้องนิ้มเสือไข่ในดอกอัน เพิ่นนำบังเยอะเด้ยัดง่ายเด้ บังเยอะ อืมเนาะไปเลี้ยวเบิ่ง <laughs> ไปเลี้ยวเบิ่งอันกล้องสั่นเยอะเยอะไปตามเลยนะ
นี่ภาษาพี่นะคะซื้อนะคะ
แซ่บบ่
ภาษาพี่นะคะซื้อ
ปะมันบ่
เดี๋ยวป้า
ตกเนาะ ตามพี่น้องเอ้ย ตามลงให้มัน แน่ แล้วล่ะหน้าปงนี่ก็ได้แค่
ได้แล้วบอก อืม
น้องเออย่าได้ทีเดียวน้องเอ
ชอบไปได้แล้ว พอคือ ของ อืม เพิ่มตามมดผงไว้บนส่วน
หวานบ่นี้ บางเยอะสิเพาะง่ายอยู่ด้วยนี้ บางน้อย
อันไม่พ้นโคบอกเอาบางเรื่อง
เอาบางน้อยก่อน
จ้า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  มันยังดีอยู่บ่ เอาอยู่บ่
มีมีได้อยู่
จ้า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  ของมันแซ่ แย่
อืม
อีอีอี
นี่นะ
นั่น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  ให้เกมนั้นนี่ ไม่เห็นเลยได้
มันเฮาเผากับบ่เฮิงดอกเผาสุกเลยเนาะ เผาค่อยกับอันเจออกมานี่
เอาแล้วมันมีเจ
<laughs> อย่าได้เจ <laughs> มันแซ่บเนาะ เผาเอาเจมันเป็นสิดอกบ่ <laughs> เข้าเหลือสุกหมดแล้ว
ท่านท่านบ่นึ่งจ้ะ ปั๊บและหอม
เหิงเพิ่นก็จะสุก
เรื่องเขาอันนี้ท่านมามาท่านนายแล้ว เขามาเสร็จ
ถ้าคันเฮาบ่นึ่งข้าวก่อนนะมันน่านสุกได้
อืม
เผาจนไหม้นี่ไหม้ก็ยังมีสุก ได้เผาเหิงหั้นนะ แบบเฮาได้มาซื้อกระบังนี่เลยแหละ แต่ยังน้อยเคยเฮ็ดอยู่ได้แบบนั้นค่อย แบบ
เยอะ
เฮ็ดแบบมาซื้อกระบังเลยนะแบบ มันน่านสุกก็ใช่ได้ ไม้นี่จนไหม้หมดพุ่นละ อันนี้เสือเฮาเผาแบบ ข้าวเดียวก็สุก
จีจี
ข้าวสุก อ่ะเสือค่อยได้ขี้มะพร้าว
โอ้ยน้ำโคกเต็ม
บัดนี้เราก็เอา เอาขี้มะพร้าวเสิร์ฟพี่น้อง ปาก
ได้แล้ว
แล้วหากแล้วบังนึงพี่น้อง บังน้อยผัดกลุ่มอรอดอีได้บัดสุกนะงามได้
ลองอยู่
<laughs> บังเยอะผัดเยอะโคตรเนาะ บ่แซ่บปานใด ส่วนหลายบังน้อย
บางที่สอง
ไว้เนาะน้อง
โห
แล้วแล้วเนาะสองบังแล้ว
ก็เอาพ้นอัน
หึ
แล้วแล้วหากันแล้วบ้าง
แล้วล่ะ โอ้ไหวแท้น้องนิ้งก็
แต่ เยอะบ่บ่บ่
อยู่นะเอ๊ะ
นี่
เออ
ยังทำเต็ม
โอ้โห ตัวเต็ม
ตาม ตามลงอีได้ยิ้มเอ้ย
เงียบประกอบเงียบ
อืมเลย
ท้าได้เลย
เอาที่สบายใจ
รู้สึกว่าหนาวไปแล้วเนาะ
ต้องกินของเฮ็ด
อืม ใครแน่
อากาศเย็น
มองนี่ผัดมันบังเลยดิแบบ ทางเฮิรนค่อยสึกโอ้ลมแห้งขนาดเลย
ออกนะ
อุ้มอุ้มมาเลยเข้ากันเลยซ้ำนี้เนาะพี่น้อง มันบ่ได้หดบังซ้ำหั่นนะ กะสิตักกินแล้วบัดนี้ ได้จากบังสแป๊บ
ได้ เก้าบัง
ได้เก้าบังเนาะเด้พี่น้อง มีมีหลายบังเลยเนาะบังเยอะบังน้อยมีครบสุดเลย นี่ พอดีเก้า ไปไปเผาบัดนี้ ไฟก็ลุกพอดีเนาะ พอดีอุ่นได้ซ้ำนี้นะ
ข้าวแล้ว
อืม ฮ้อนฮ้อนอ้ามือก็จะถือพี่เลย
แต่ว่าแบบ
ที่ดิน พริกก่อน
เออเออ เออ
อ้าตัวนี้เสือขนาดอย่าโดนเอาเลย
ข้าวกับซุป
เออ มีแต่เพื่อนมันไม่นะมันดำๆ ย่าดอก แห้งมาก
เสียซัก
เออ มากก็ใช้ได้ โน่ลีเนาะเฮ็ดเองบ่
ก็แม่เทนออกมา
เออ ไม่แล้วคุณ
ไม่ละ
อืม
อ๋อ
อืม อืม นั่ง
แล้ว
ไฟบัดนี้ สบาย อืม แค่นี้บ่ มึงนี่แน่มันบังลมพัด
คือ คือเนี่ยนั่งตีนไม่สองคนกับน้องสองคนก็คือน้อง
อืม เออ มาที่น้องเอเฮ็ดที่เลอะแล้วนะ อืมเอาบังคลามอีแล้วนี่ดิ เอาไปด้วย ใช่แน่อยู่บ่ ต้องมันจะดังรถเข็นรถล็อกแล้วใช่ไหม ฟังเพลง เดี๋ยวน้องเอน้องมิ้นปันกันอีละ ปันกันเด้อ บักลายๆนึง
อาจจะเล่นคนละอัน
อืม ก็มันลิ้นฮัน อืม มากินไฟที่มันจะอุ่น
น้องเอกอยู่ว่าตัวอย่างเด้อ
เออ
อืมน้องยังน้อยเนาะ
นี่คือเอ้ย เอ้ยแล้วสลัดได้ได้
น้องยังน้อย
นั่งอยู่บักละ
ส่วนข้าม
เออมาลอยมาลอยนะ
เพิ่นว่าชัดแต่ว่าได้หมดทุกภาษา
เอาบ่อะ มีแห้งแล้วเนาะ มีเป็นคน นี่ตัวซุกแล้วนี่นะ
นี่นะ
ตัวนี้ก็จะว่าซุกแล้วนะ
ชุดแล้ว
ได้แล้วก็ ซุกแล้วพี่น้องนี่นะ
ชุดแล้ว
ซุกบ่ตัวนั้นจ้ะ โอ้ไปค้างไว้มองใดมองนึง ได้ ไฟ มันมันคุณแรกจ้ะ แก๊สกูเหลือนี่น้องมิ้นมาอีกทีนี้ อืมตัวนี้เลย ไฟตัวนี้คือดี เออ เข้ามาซุกแล้ว เอ้า อืม อืม พอดีติดอยู่บ่เนาะเจเฮา มันละอ้ออยู่
มาลุ้นกัน
มันเป็นอยู่เนาะ นั่งกินนั่นนี่เลยแหละคุณเฮา
เนาะ
เออ เบิ่งนั่งแป๊บๆก่อนเด้อ
ตั้งอยู่เทิง
โอ๊ยย่าแหละ
มันไปเอาอยู่บ่
โอเคอยู่ กินแบบธรรมชาติ
มันใกล้ๆเฮาก็
เออ
ที่นึกออก
มันหนาว
มันก็ตัดก้นเลย
กินคนละบ้าง ผ้ามันก็ทั่วออก หนาวลงเลย เร็วหน้าเร็วหลังยันเขาเห็น ยันเขาพอกินน้ำ ยันมีคนมาได้บ่เซิงบ่แมบบ่ ทิมเฮาถังเหี่ยวจนหมด
ย่างแตกมันไปเอานี่
เออถังเหี่ยว กินบ่น้องนิ้มกะ
ปันกันนั้น
อืมยับมาสิยับมาสิ
โอ๊ย ยับมาอ่ะ
นั่งเหยียบ
นี่มันเป็น ไอ้แม่จะจะไปต้มก็มะพร้าวได้
เออย่ามันล่นได้เนาะ ปุ๊มัน หอมเด้เนาะ
อืม
ผ่าน้ำผุด ผ่าเลือดผุด
เอามีดมาเลาะให้เจมันบางดีกว่า
ได้อยู่บ่เจ
เพื่ออันไม้มา อ่า
บ่เป็นตาบ่
เป็นอยู่
มันยังฮ้อนเด้มันยังฮ้อนละเจมันบ่เยอะอันนั้นไปเลย
อืม เจมัน
มันบ่เยอะออก ความฮ้อนหั่น เด้พี่น้อง มาเด้อกินอันบังข้าวหลามนำกันเด้อพี่น้อง สุกแล้ววันนี้ก็
เด้อ
มันยังฮ้อนหั่นนะ
โอ้บ่ มันบ่อยากอีกเนาะ
มัน เจมันบ่เยอะออกมาซิ ป้าเขามันเย็นแป๊บๆเอ้ย มันจะมีเจออกคัก
มันก็หอม เออเออบ่บ่
นะมือกะ
ฉันนี่บ้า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 เอาพอละ
อืม
แซ่บบ่นี้
ขอ
อือหือ
หอมเนาะ
หือ
หอม
อืม
คันมีเจน้ำสดคือสิแซ่บกัดด้วยเฮาตัวเฮาเนาะ
อืมอืม มึงนะ มันฮ้อน
อ๋อ มันเป็นเจเลย
ถ้ามันเย็นก่อนจังผ่าแล้วล่ะเจมันจะออกคัก อันนี้ฟ้าเยอะพี่น้องเอ้ย ก็เลยผ่าเลยแหละ วิทาให้มันเย็นเลยนะ
คือบ่ก็
ซุกแล้วกินเลย
อ่ะ
ยุบอยู่บ่
ค่ะ
บ่เป็นเอบ่
อืม
กินแล้วพี่น้องมาเด้อ
หวาน หวานพอดีเลยนะ อือหือ
เจ้าบัวหวานทำกันเลย
กินบ่ค่อย กินก่อนเขา กุ้งเล็กนะ <laughs> ได้จังเอาไปเถอะเขาวะ เขาก็
เอ้ยเอเล่นมาเลย
น้องเอ๋ น้องเอ๋กินกระหล่ำอยู่
มาละ
ลองน้องกินเอาเขา
นี่
อ่ะ น้อย เออก็มีเยอะ น้องนิ่มแต่ยังไม่เยอะ
กินบ่เกรงใจใครเลย
หืม
<laughs> กินบ่เกรงใจ <laughs> เกรงใจคนเบิ่งเลย <laughs>
กินบ่น้องเอ๋ อืม กินบ่ อ่ะ กับอืม
ถ้าเกิดว่าไม่ได้บอกกินซีพี่น้อง
มาเลย
เนียนคักเลย
แบบ
อืม
มาเลย
งานเอาของนี่เหรอ
เอาได้เอา เขากินเจอะ เขาแก้คักแล้วแบบ
เนอะ
ไอ้แบบมันติดเนาะหน่อยให้เลย ติดไหมเลย
เขาต้องบอกเขาเพราะเขาเป็น
คนนั้น มันอันนี้เนาะ มันเย็นนะ อ๋อ
เรื่องนี้ ยังบ่มีเพอเยอะนะนะมันเราเป็นเยอะ
อืม
ได้มันสมัครมาเยอะ เออ
เนาะ ต้องมดนะบางนี่นะบ่มดบ่เลิก ยิ้มหันไปกินเนาะ
เยอะ
กินแล้วแล้วเนาะพี่น้องบังข้าวหลามกะ อันนี้แบ่งกันเนาะพี่น้อง แบ่งกันคนละสามบัง
นี่
ของสาวแป๊บก็สามบั้งเนาะพี่น้อง อยู่พุ่นเนาะ ตอนนี้ก็อันพากันกินบั้งข้าวหลามอิ่มเรียบร้อยเนาะพี่น้อง แบ่งกันแล้วพี่น้องเอ้ยได้ผู้ละสามบั้งเนาะบัดนี้ก็ <laughs> ก็ได้สิเต็มโตเมื่อเฮิรนและสาวค่ำก็สิพาน้องเอเมื่อเฮิรนก่อน ตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้ว เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่
แซ่บมื้อนี้
แต่ว่ามันมันบ่เยอะอันมีเจ
มันอยู่บ่อยากเป็นเจ้พี่น้องเอ้ยอืม
เนาะ ให้เฮาผัดแกะตอนร้อนๆหั่นนะ
แม่น
ก็เลย ต้องป้าให้มันเย็นก่อนหั้นนะพี่น้องเจจังมีเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวคำก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในตอนต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย
บาย